สวัสดีตอนเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับชั่วโมงออนไลน์คณิตศาสตร์ป หก บายครูแฟนต้านะครับ วันนี้ป หก ของเราก็ยังอยู่ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการหาพื้นที่นะครับ เมื่อวานนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปไปแล้วใช่ไหมครับ อ่าเรามาทบทวน เวลาที่นักเรียนนะครับต้องการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะครับทำได้โดยการ เอาระยะนะครับหรือความยาวของแต่ละด้านทั้งสามด้านนะครับมาบวกรวมกันนะเราก็จะได้ความยาวรอบรูป ถ้ารู้ทั้งสามด้านแล้วก็บวกกันได้เลยนะครับ แต่ถ้ารู้สองด้านก็ไปวัดขนาดความยาวอีกหนึ่งด้าน หรือรู้เพียงแค่ด้านเดียวนะครับ ก็ไปวัดเพิ่มสอง หรือถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้ไม้บรรทัดนะที่เป็นเครื่องมือวัดของเรานะครับ ไปวัดขนาดแต่ละด้านแล้วก็เอาผลรวมทั้งหมดมารวมกัน นั่นก็จะสามารถบอกความยาวนะครับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้ ทีนี้ในหัวข้อวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการหาพื้นที่นะครับ แล้วในเรื่องของการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ เขาก็จะมีสูตรที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณหานะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนให้จำสูตรนี้ไว้นะครับอ่าสูตรตรงนี้ที่คุณครูเอาปากกาชี้ไว้นะครับจำไว้เสมอว่า เมื่อใดก็แล้วแต่นะครับที่นักเรียนต้องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จะใช้สูตรในการหาพื้นที่ว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณความสูงแล้วก็คูณความยาวฐาน แต่ครูเขียนแค่สั้นๆย่อๆว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะครับ ให้นักเรียนจำตรงนี้ให้ได้นะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จากสูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน นะครับ แล้วเมื่อเราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แล้วนะครับ หน่วยของพื้นที่จะนำหน้าด้วยคำว่าตารางนะครับ แล้วก็ตามด้วยหน่วยวัด เช่นเขาให้นะครับความสูงแล้วก็ฐานตัวนี้นะครับ ความยาวเป็นเซนติเมตร เวลาเรา ตอบหน่วยพื้นที่นะครับ ก็จะต้องเป็นตารางเซนติเมตร ให้ความสูงความยาวมาเป็นเมตร ก็จะต้องตอบเป็นตารางเมตรนะครับ อยู่ที่ว่าระยะนะครับ หรือความยาวเขากำหนดหน่วยเป็นอะไรมาให้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้านักเรียนจะต้องการหาคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เราจะ คำนวณโดยใช้แทนค่าตามสูตร แล้วคำนวณออกมาเป็นในลักษณะไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งโจทย์ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูนี้นะครับ จะเป็นโจทย์ตัวอย่างของแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะได้ทำจริง ฝึกจริงนะครับ แต่ว่าครูขอหยิบยกมาหนึ่งข้อเพื่อมาอธิบายเป็นตัวอย่างละกัน อ่ะมาดูจากกิจกรรมครับ เขาให้เราทำอะไร กิจกรรมเขาบอกว่าให้เราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่ระบายสี อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่านักเรียนจะไปเจอรูปสามเหลี่ยมแบบไหนก็แล้วแต่จะมีสองรูปสามรูปซ้อนกันก็แล้วแต่นะครับ แต่เวลาที่นักเรียนหาพื้นที่เน้นเฉพาะส่วนที่เขาบอกว่าระบายสีเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูจาก รูปสามเหลี่ยมตัวอย่าง จากรูปสามเหลี่ยมตัวอย่างนะครับ ถ้านักเรียนพิจารณาสังเกตดีๆแล้ว นักเรียนจะเห็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดสองรูป ถูกต้องไหมครับ รูปสามเหลี่ยมที่หนึ่งคือตรงนี้สามเหลี่ยม C B A เห็นไหมครับ C B A นะครับอ่าก็คือหมึกปากกาสีแดงที่ครูเขียนเป็นสามเหลี่ยมไว้ แล้วก็ระบายสีด้วยสีม่วง ส่วนสามเหลี่ยมที่สองครับเป็นสามเหลี่ยม C D B เห็นไหมครับ C D B ตรงนี้ ตรง C มา D นะครับลากด้วยเส้นปะ แล้วตรง D มา B ลากด้วยเส้นปะเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็จาก C มา B ตรงนี้นะครับก็จะเกิดสามเหลี่ยมขึ้นอีกหนึ่งสามเหลี่ยม จากโจทย์ในข้อนี้นะครับซึ่งเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สามนะที่นักเรียนจะได้ทำมันมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ซ้อนกันทั้งหมดสองรูปนะครับทีนี้เรามาดูว่าในรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง ดูสามเหลี่ยมที่หนึ่งก่อนครับสามเหลี่ยมที่หนึ่งสามเหลี่ยม C B A นะครับสามเหลี่ยม C B A นะครับแล้วทีนี้มีการลากจากจุด B นะครับลากจากจุด B ลงไปนะครับลากเป็นเส้นปะลงไปให้เกิดแนวตั้งฉาก จำในเรื่องของความสูงได้ใช่ไหมครับที่ครูเคยสอนผ่านมาแล้ว นะครับการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม หาได้จากเส้นไหนครับ เส้นที่ลากจากจุดยอดแล้วไปทำมุมตั้งฉากกับเส้นฐาน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเห็นเส้นที่มันลากจากจุด B ลงไปแล้วก็ทำมุมฉากนะครับระหว่างเส้น A กับ C นะครับ ซี เอ หรือ เอ ซี ตรงนี้ นั่นหมายความว่าจุด B ตรงนี้เป็นจุดยอดส่วน ซี เอ นะครับเป็นฐานแล้ว ซี บี กับ เอ บี ตรงนี้ก็คืออะไรครับเป็นด้านประกอบมุมยอดนั่นเองนะครับทีนี้ในสามเหลี่ยม ซี บี เอ เขากำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับอ่านนักเรียนดูอันดับแรกความสูงเขากำหนดมาให้คือแปดเซนติเมตรนะครับอันนี้คือเลขแปดเนาะ กำหนดความสูงมาให้แปดเซนติเมตรแล้วด้านประกอบมุมยอดนะครับก็คือ ซี บี เนี่ยด้านประกอบมุมยอดกำหนดมาให้สิบแปดเซนติเมตรส่วนด้านประกอบมุมยอด เอ บี ไม่กำหนดมาให้นะครับการไม่กำหนดมาให้แบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าระยะเส้นประกอบนะครับมุมยอดนะด้านประกอบมุมยอดอาจจะมีขนาดเท่ากันก็ได้นะครับเขาก็เลยกำหนดมาให้เพียงแค่เส้นเดียว ทีนี้ด้านที่เป็นเส้นฐานครับ ซี เอ เส้นฐานกำหนดความยาวมาให้ทั้งหมดยี่สิบแปดเซนติเมตร นะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมที่หนึ่งก็คือสามเหลี่ยม ซี บี เอ ต่อมาเรามาดูสามเหลี่ยมที่สองครับ สามเหลี่ยมที่สองกำหนดอะไรมาให้นะครับอ่ะกำหนดความสูงมาให้ ความสูงกำหนดมาให้ไหมครับ ความสูง อ่ะความสูงก็กำหนดมาให้เหมือนกัน ทีนี้ความสูงของเราอยู่ตรงไหนครับ ความสูง อ่ะมีเส้น ซี ดี กับเส้น ดี บี ความสูงน่าจะอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะความสูงนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะจากเส้น B มา D ตรงนี้จะเป็นความสูง อ้าวแล้วคุณครูรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มันคือเส้นความสูงครับ ก็ จำนิยามของเราได้เนาะในเรื่องของการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม ส่วนสูงหรือความสูงจะเกิดจากการลากจากจุดยอด มาตั้งฉากกับเส้นฐาน เมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับจากรูปสามเหลี่ยมที่หนึ่งจุดยอดคือจุด B ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจุดยอดเป็นจุด B จาก B ลากมาหาตำแหน่ง D แล้วเกิดมุมตั้งฉากแบบนี้นะครับ แน่นอนว่า บี ดี ต้องเป็นความสูง แล้ว ซี ดี นะครับจะต้องเป็นเส้นฐานแน่นอน นะทีนี้นะครับเวลาที่นักเรียนหาอ้าวแล้วเราจะหาไปยังไงล่ะ ในเมื่อมันมีต้องสองรูป ความสูงก็มีต้องสองสูงนะครับ ฐานก็มีต้องสองฐาน จะคำนวณหาพื้นที่ตรงไหน เราก็ย้อนกลับมาดูจากโจทย์ครับ เพราะโจทย์เขาบอกว่าให้เราคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เฉพาะพื้นที่ที่ระบายสีเท่านั้นนะครับ ถ้าหาเฉพาะพื้นที่ที่ระบายสีนั่นหมายความว่านักเรียนสนใจเฉพาะสามเหลี่ยม C B A เท่านั้นนะครับ ส่วน C B D เราไม่ต้องไปสนใจเขานะครับ เราก็มาแทนค่าตามสูตรได้เลยอ่ะวิธีทำครับ แทนค่าตามสูตรทำได้อย่างไร อันดับแรกครับ บอกสูตรในการหาพื้นที่ก่อนนะครับอ่ะสูตรของการหาพื้นที่นะครับอ่ะครูใช้ตัวย่อแล้วกันนะครับ พื้นที่ก็คือใช้พอพานทอทหารจุดนะครับ ย่อมาจากพื้นที่ พื้นที่ของรูปอะไรครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ใส่สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมไว้นะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ทีนี้สามเหลี่ยมที่เราต้องการหาคือสามเหลี่ยมอะไรครับ มันมีสามเหลี่ยม ซี บี เอ กับ ซี บี ดี ก็คือเราต้องการเฉพาะพื้นที่ที่ระบายสีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระบุเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมของ ซี บี เอ นะครับพื้นที่สามเหลี่ยมของ ซี บี เอ พื้นที่สามเหลี่ยมของ ซี บี เอ จากสูตรของการหาพื้นที่ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ เศษหนึ่ง ส่วนสอง คูณ สูงแล้วก็คูณฐานใช่ไหมครับ อันนี้เราแทนตามสูตรเนาะ เสร็จแล้วเราก็แทนค่าของมันออกมาครับแทนค่าของมันออกมาปกติ เศษหนึ่งส่วนสองมันเป็นค่าที่เป็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับ เราก็เขียนไว้ปกติ ต่อมามาดูความสูง ความสูงอยู่ตำแหน่งไหนครับ ความสูง ความสูงของสามเหลี่ยม ซี บี เอ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เกิดจากจุด B แล้วลากไปตั้งฉากกับเส้นฐาน ซี เอ นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุด B ที่ลากไปตั้งฉากตรงนี้มีความสูงเท่าไหร่ครับ ก็คือแปดเซนติเมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสูงตรงนี้คูณสูงแล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณแปดนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสูงก็คือแปดเซนติเมตร ต่อไปคูณอะไรครับ คูณฐาน เส้นฐานคือตรงไหน เส้นฐานคือเส้นที่จุดยอดใช่ไหมครับ ลากไปตั้งฉาก เพราะฉะนั้นจุดยอดคือจุด B ลากลงมาตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากตรงนี้ ซึ่งเส้นระนาบตรงนี้มันเป็นเส้นของ ซี เอ นะครับ เพราะฉะนั้นฐานที่เกิดขึ้นก็คือ C มา A ซึ่งระยะของ C มา A ยาวเท่าไหร่ครับที่เขากำหนดให้ก็คือ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ นักเรียนก็เปลี่ยนจากคูณฐานเป็นคูณ ยี่สิบแปด เลย เสร็จแล้วพอเรามาเจอในลักษณะนี้แล้วนักเรียนทำยังไงครับ ก็ทำการคูณนะครับจำนวนนับหรือคูณเศษส่วนแบบปกตินั่นเอง ทีนี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณยี่สิบแปด ทั้ง แปด และ ยี่สิบแปด เป็นจำนวนนับใช่ไหมครับ เป็นจำนวนนับที่เป็นเลขโดดๆแบบนี้ การที่มันเป็นจำนวนหรือเป็นเลขโดดๆแบบนี้ มีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่าส่วนของมันเป็นหนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าส่วนเป็นหนึ่ง เราไม่นิยมเขียนนะครับ เราไม่นิยมเขียน เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการคูณเศษส่วนปกติ ซึ่งเวลาที่นักเรียนคูณเศษส่วนปกติก็คือจับเศษคูณเศษ จับส่วนคูณส่วนได้เลย แต่ถ้าตัวไหนสามารถตัดทอนกันได้ ให้เราตัดลงไปก่อนนะครับอ่ะทีนี้ถ้านักเรียนพิจารณาจากตรงนี้ เราคิดว่ามีตัวไหนที่ตัดทอนกันได้ไหมอ่ะมีใช่ไหมครับ แน่นอนว่าตัวที่เป็นส่วน สอง นะครับ แต่ตัวที่เป็นเศษมีทั้ง แปด กับ ยี่สิบแปด ซึ่ง แปด และ ยี่สิบแปด เป็นเลขคู่นะครับ เป็นจำนวนคู่ และก็ สอง เป็นจำนวนคู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจำนวนคู่กับจำนวนคู่สามารถตัดทอนกันได้นะครับ นักเรียนก็เลือกดูว่านักเรียนจะใช้ สอง ตัดกับ แปด หรือ สอง ตัดกับ ยี่สิบแปด นะครับอ่ะครูใช้เป็น สอง ตัดกับ แปด แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาเลขที่เป็นหลักเดียวมันจะได้เห็นง่ายๆชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นครูใช้ สอง ตัดครับอ่ะก็คือเอา แปด กับ สอง หารกันนะครับอ่ะแปด กับ สอง หารกัน เหลือเท่าไหร่ครับ สอง เท่าไหร่ได้ แปด ก็คือ สอง สี่ เป็น แปด ใช่ไหมครับ สอง สี่ เป็น แปด นะครับ สอง หนึ่ง เป็น สอง นะ ตรงนี้เหลือ หนึ่ง หมดไปแล้วเราไม่เขียนก็ได้นะครับ พอเราได้แบบนี้มาแล้วอ่าสังเกตเห็นว่าอะไรครับ คือข้างล่างเลข สอง หมดไปแล้วใช่ไหมครับ เหลือเพียงเฉพาะเลขด้านบนคือเลขอะไรครับ เหลือเลข หนึ่ง เหลือเลข สี่ เหลือเลข ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นตัวเลขสามตัวที่เหลือนี้นักเรียนจับมาทำอะไรครับ จับมาคูณกันได้เลยนะครับ จับมาคูณกันได้เลย ก็จะเป็น หนึ่ง คูณ สี่ คูณ ยี่สิบแปด มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไหนลองคูณเลขปกติ อ่ะ หนึ่ง เรายังไม่ต้องไปคูณครับ เพราะว่าจำนวนใดก็แล้วแต่คูณกับหนึ่งก็ได้มีค่าเท่ากับตัวของมันเองอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็มาคูณตัวที่อยู่ด้านล่างก่อน อ้าว เอา สี่ คูณกับ ยี่สิบแปด ครับ คูณหลักหน่วยก่อน คูณหลักหน่วยก็คือ สี่ คูณกับ แปด สี่ คูณ แปด ได้เท่าไหร่ครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ใช่ไหมครับ สามสิบสอง เราก็ใส่ สอง ทดด้วย สาม ใช่ไหมครับ ใส่ สอง ทดด้วย สาม ต่อมา สี่ ไปคูณกับหลักสิบครับ ก็คือ สี่ ไปคูณกับ สอง นั่นเอง สี่ คูณ สอง ได้เท่าไหร่ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง เป็น แปด แปด บวกกับตัวทดที่มีอยู่แล้ว สาม เป็นเท่าไหร่นะครับ เป็น เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ได้คำตอบออกมาแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะจากโจทย์ที่เขากำหนดให้นะครับ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่ระบายสีคือพื้นคือรูปสามเหลี่ยม C B A นะครับ C B A นะซึ่งกำหนดความสูงมาให้ แปด เซนติเมตร แล้วก็กำหนดนะครับความยาวของฐานมาให้ ยี่สิบแปด เซนติเมตร เมื่อแทนสูตรนะครับการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณยี่สิบแปด ตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือผลลัพธ์เป็น หนึ่งคูณสี่คูณยี่สิบแปด ซึ่งได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปคำตอบได้ทันทีครับ ตอบว่าอะไร ตอบว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมอะไรครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อ่า พอทอ รูปสามเหลี่ยม C B A เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วยเป็นอะไร อ่ะ มาดูจากความยาวที่เขากำหนดให้ เขากำหนดให้เป็นเซนติเมตร เซนติเมตร เซนติเมตร แต่เวลาที่นักเรียนตอบนะคะ เวลาที่เป็นคำตอบของพื้นที่ เราจะต้องมีคำว่าตารางนำหน้า เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม ซี บี เอ จึงมีขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง ตาราง เซนติเมตร ตอบแล้วครับ เห็นไหมว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะให้ทำให้นักเรียนสามารถหาพื้นที่ได้ง่าย นักเรียนจะต้องดูในรูปของรูปสามเหลี่ยมให้ออกนะครับ แยกแยะให้ออกว่าในรูปสามเหลี่ยมตรงนั้นน่ะมันมีกี่สามเหลี่ยมที่มันซ้อนกันอยู่ แล้วส่วนที่เขาต้องการให้เราหาพื้นที่เพียงแค่พื้นที่ไหน หาทั้งหมดไหม หรือหาเฉพาะพื้นที่ระบายสี นะครับ แล้วพอเรารู้พื้นที่ที่เราจะต้องการหาแล้วนะครับ ก็คือมาใช้สูตรในการคำนวณเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะใช้ในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ทุกรูปอยู่แล้วนะ ก็หาได้โดยเศษหนึ่งส่วนสองคูณศูนย์คูณฐานนะครับ พื้นที่ที่ออกมาก็จะเป็นตารางนะครับ ส่วนตารางจะเป็นตารางเซน ตารางเมตร ตารางวาอะไรก็ขึ้นอยู่กับความยาวที่เขากำหนดให้ในรูปสามเหลี่ยมนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมในหนังสือเรียนของเราได้ และภารกิจนะครับ ภารกิจประจำชั่วโมงนะครับ วันนี้จะให้นักเรียนได้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่ระบายสีนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนของเรานะครับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป หก เล่มสองนะครับ เป็นแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสี่ นะครับ เป็นแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสี่ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อ นะครับ สี่ ข้อนี้ให้นักเรียนทำทุกข้อนะ ซึ่งข้อสามนะครับ ข้อสามครูเฉลยให้แล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถลอกเฉลยตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับนะ เพราะว่าตรงนี้ครูเฉลยแล้วก็หยิบมาเป็นตัวอย่างอธิบายพร้อมประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ หากมีข้อสงสัยนะ นักเรียนสามารถสอบถามครูเข้ามานะครับ ทาง inbox ส่วนตัวทางแชทส่วนตัวได้นะครับ เมื่อทำงานเสร็จแล้วไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะครับ ให้เก็บไว้ในสมุดและเมื่อเปิดเรียน onsite นะครับ ครูจะทำการตรวจเช็คย้อนหลังให้นะครับสำหรับชั่วโมงออนไลน์คณิตศาสตร์ป หก เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็คงไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงออนไลน์ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ